สหกรณ์กับการพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชน สหกรณ์คือคณะบุคคลซึ่งรวมกลุ่มกันโดยสมัครใจ ร่วมกันดำเนินกิจการเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคม โดยช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นเจ้าของร่วมกัน ควบคุมตามหลักประชาธิปไตย เพื่อสนองความต้องการและความหวังร่วมกันทางเศรษฐกิจสังคม และวัฒนธรรม สหกรณ์การเกษตรดำเนินธุรกิจต่างๆ ได้แก่ ธุรกิจรับฝากเงิน ธุรกิจสินเชื่อ ธุรกิจการซื้อ และธุรกิจการขาย โดยมีธุรกิจสินเชื่อเป็นธุรกิจหลัก ในด้านบทบาทของสหกรณ์การเกษตรต่อการพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชนพบว่า สหกรณ์การเกษตรมีบทบาทในด้านการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ ด้านการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ด้านการเป็นแหล่งเงินทุน ด้านการรักษาเสถียรภาพราคาผลิตผลเกษตร และในการสร้างความเจริญด้านเศรษฐกิจ เพื่อให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชน สหกรณ์การเกษตรควรเลือกดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยเน้นพัฒนาธุรกิจสินเชื่อ และธุรกิจขายผลิตผลเกษตรให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่สมาชิก อีกทั้งการสร้างความเข้าใจอันดีเกี่ยวกับหลักการสหกรณ์ให้กับบุคลากรที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย รวมทั้งเจ้าหน้าที่ คณะกรรมการ และสมาชิกของสหกรณ์การเกษตร สหกรณ์มีประโยชน์ต่อชุมชนในด้านการสร้างงาน ตอบสนองความต้องการของผู้คน สร้างความยุติธรรมและการรวมกัน แทนที่จะมุ่งเน้นที่ผลกำไร กระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นด้วยการนำบริการที่จำเป็นมาสู่ชุมชน เมื่อชุมชนมีบริการที่จำเป็น ชุมชนก็จะสามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเจริญรุ่งเรือง สหกรณ์สร้างประโยชน์ทางสังคมมากมายแก่ชุมชน ได้แก่การเสริมสร้างพลังชุมชนให้บุคคลต่างๆ มีส่วนร่วมอย่างจริงจังในการเป็นสมาชิกชุมชน สอนทักษะทางวิชาชีพและความเป็นผู้นำที่จำเป็นแก่สมาชิก การดำรงตำแหน่งในคณะกรรมการสหกรณ์ทำให้มีโอกาสพัฒนาและฝึกฝนทักษะความเป็นผู้นำในชุมชน และสหกรณ์ยังมีส่วนช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับโครงสร้างของชุมชน การรวมกลุ่มทางสังคม เป็นการส่งเสริมความเท่าเทียมของคนในชุมชนด้วย